ตอนที่3หมอดูผู้ยากจน หลังจากทราบราคาในการทำนายของหลินชิงหยินแล้ว คุณป้าก็ตกลงทันทีโดยไม่ลังเล ตกลง 1,000 หยวน ราคาที่คุณขอไม่ได้แพงเลย คุณป้ายกนิ้วให้หลินชิงหยินแล้วพูดว่า เป็นวัยรุ่นที่มีความซื่อสัตย์จริงๆ ดวงตาของอาจารย์หวังเบิกกว้างขึ้น ขณะที่มือยังปิดหน้าผากเอาไว้เขารู้สึกเจ็บปวดมาก ใครกันที่เพิ่งทุบตีเขา เมื่อตอนที่เขาขอเงินเพิ่มแค่300หยวน แล้วทำไมคนที่ขอเงิน 1,000 หยวนถึงกลายเป็นคนซื่อสัตย์ไปได้ล่ะ ทำไมคุณถึงได้ลำเอียงขนาดนี้ อันที่จริงแล้วอาจารย์หวังไม่ได้ให้ความสำคัญกับการทำนายดวงชะตาของหลินชิงหยินมากนัก ในมุมมองของเขานั้น การทำนายดวงชะตาคือการค้นหาจิตวิทยาของแต่ละบุคคลโดยดูจากทัศนคติ การแสดงออก การแต่งกาย และน้ำเสียงของลูกค้าคนนั้น แล้วก็แสร้งทำนายให้ลูกค้าแต่ละคน ให้เข้ากับสถานการณ์ เพราะคิดว่าในโลกนี้ไม่มีหมอดูที่แท้จริง เพราะฉะนั้นหากครั้งนี้เขาสามารถทำเงินได้300หยวน จากการทำนายก็เป็นเรื่องน่าประหลาดใจมาก เพราะท้ายที่สุดแล้วเขาก็เปิดปากพูดไปเรื่อยเท่านั้น ไม่ได้มีอะไรเลยแต่เขาไม่คิดว่าเด็กคนนี้จะกล้าเรียกเงิน 1,000 หยวน ยิ่งไปกว่านั้น หญิงวัยกลางคนคนนี้ที่ดูเหมือนว่าแม้จะซื้อผักก็ยังจะต่อราคา ก็เต็มใจจะให้อีกด้วย มันค่อนข้างน่าตกใจจริงๆ มุมมองของอาจารย์หวังที่มีต่อหลินชิงหยินเปลี่ยนไปแล้ว นี่คือพรสวรรค์ เมื่อพ่อค้าหาบเล่เห็นสีหน้าท่าทางตื่นเต้นของอาจารย์หวัง ก็ตีแขนของเขาแล้วถามว่าคุณคิดว่าการทำนายของเด็กคนนี้แม่นยำหรือไม่ เฮ้ย อาจารย์หวังกระซิบข้างหู พ่อค้าหาบเล่ว่า ฉันคิดว่าพอเห็นสีหน้าตื่นเต้นของคุณป้าคนนั้น เด็กคนนี้เลยพูดออกไปแบบนั้น ส่วนเรื่องการทำนาย ฉันคิดว่าเธอคงไปได้ยินเรื่องราวของป้าคนนี้มาก่อนแล้วล่ะ วันนี้ฉันเพิ่งได้พบเธอเอง ไม่คิดว่าจะถูกฉวยโอกาสแบบนี้พ่อค้าหาบเล่พยักหน้ารับ เขาไม่เคยเห็นอาจารย์หวังเล่นตลกเลย และไม่เชื่อว่าจะมีหมอดูอยู่จริงๆ อาจารย์หวังมองไปยังป้าที่กำลังร้องไห้น้ำตานองหน้าอยู่ แล้วก็ซิบบอกกับพ่อค้าหาบเล่ว่า เมื่อฉันไปที่ร้านหนังสือ ฉันได้พบกับเด็กคนนี้ เธอพูดจาไม่น่าฟังนัก เธอบอกว่าฉันจะมีภัยพิบัติถึงขั้นเลือดตกยางออก ให้ระวังการบาดเจ็บที่หน้าผากหลังจากที่เขาพูดประโยคสุดท้ายจบลง รอยยิ้มบนใบหน้าของอาจารย์หวังก็แข็งทื่อ เขาดึงกระดาษเช็ดมือออกจากหน้าผาก และเลือดจากแผลก็ไหลออกมา พ่อค้าหาบเร่เงยหน้าขึ้นมองตรงบาดแผล จากนั้นก็มองไปที่กระดาษเช็ดมือที่เปื้อนเลือด แล้วถามอย่างลังเลว่า นี่เป็นแค่เรื่องบังเอิญใช่ไหม อาจารย์หวังใส่กระดาษเช็ดมือลงในกระเป๋า แล้วหยิบผ้าพันแผลขนาดใหญ่ออกมาพันไว้ที่หน้าผากแทน จากนั้นก็มองไปยังหน้านิ่งๆของหลินชิงหยิน แล้วก็ซิบเบาๆ เธอรู้จริงๆเหรอ มีอาถรรพ์แบบนี้จริงๆเหรอ อาจารย์หวังพลิกหนังสือที่เต็มไปด้วยรอยขาดลุ่งลิ่งด้วยความสงสัย เธอรู้เรื่องบ้าๆแบบนี้ได้ยังไงกัน คุณป้าไม่ได้สงสัยหลินชิงหยินเลย แม้ว่ารูปร่างหน้าตาของเธอจะยังเด็กอยู่ก็ตาม เธอสามารถบอกถึงสิ่งที่อยู่ในใจมา30 ปีได้ เพียงแค่เห็นใบหน้า ทำให้เธอทั้งตื่นเต้นและตกใจ แม้จะยังเด็กแต่กลับมีความสามารถ ส่วนเขาที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย กลับกล้าขอเงินถึง300หยวน สมควรที่จะถูกตีแล้ว พอคิดอย่างนี้แล้ว คุณป้าก็หันกลับไปมองอาจารย์หวังอีกครั้งหนึ่ง อาจารย์หวังกลัวจึงรีบถอยหลังหนี พร้อมกับปิดแผลที่หน้าผากเอาไว้ เพราะเขากลัวว่าหญิงวัยกลางคนคนนี้จะใช้กำลังทุบตีเขาอีกครั้ง หลังจากที่ได้ลองดูดวงกับอาจารย์หวังไปแล้ว ทำให้เธอรู้ว่าจะต้องจ่ายค่าดูดวงเสียก่อน เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและเปิดอาลีเพย์พร้อมกับพูดว่า เดี๋ยวฉันจะโอนเงินให้คุณ หลินชิงหยินมองไปที่สิ่งของในมือของคุณป้า จากความทรงจำของร่างเดิม เธอรู้ว่าอุปกรณ์นี้เรียกว่าโทรศัพท์มือถือ เป็นเครื่องมือสื่อสารในสังคมปัจจุบัน ผู้คนสามารถพูดคุยกันและเห็นหน้ากันได้ และสิ่งที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ คนในยุคนี้เพียงแค่พิมพ์ตัวเลข ไม่จำเป็นต้องพึ่งเงินสดเลยด้วยซ้ำ หลินชิงหยินแตะกระเป๋าที่ว่างเปล่าของเธอ เธอต้องการที่จะทำนายตัวเองจริงๆเลย สงสัยว่าทำไมถึงได้เกิดมายากจนขนาดนี้ เพราะเธอถึงขนาดเกิดมายากจนถึง2ชั่วอายุคนเลยทีเดียว ฉันไม่มีโทรศัพท์มือถือ หลินชิงหยินหยิบปากกามาจากกระเป๋าเพิ่มตัวหนังสือลงบนกระดาษแข็งก่อนจะส่งให้คุณป้าดู รับเฉพาะเงินสดเท่านั้น คุณป้าเหล่ตามมองเธอเป็นเวลานาน ก่อนจะมองกระดาษแข็งนั้นอีกครั้ง เธอยืดหลังตรงและพูดด้วยน้ำเสียงหดหู่เล็กน้อย ฉันมีเงินติดตัวมาแค่300หยวน ฉันควรกลับมาหาคุณอีกครั้งใช่ไหม อาจารย์หวังที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับหลินชิงหยินในเวลานี้ เขาอยากรู้ว่าเธอโชคดีหรือมีความสามารถจริงๆ เมื่อมองดูท่าทีทำอะไรไม่ถูกของคนทั้งสอง เขาจึงยอมเสี่ยงต่อการเจ็บตัว ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆ คุณป้า ถ้าคุณโอนเงินให้ผม ผมจะให้เงินสดแก่คุณ ป้ามองไปที่ใบหน้าของอาจารย์หวังแล้วพูดว่า ฉันไม่เชื่อคุณหรอก คุณไม่สามารถทำนายได้ ดังนั้นคุณเลยเพียงแค่ขอเงินตรงๆอย่างนี้หรอ คุณช่างตรงไปตรงมาเสียจริง ป้า คุณพูดอะไร ผมเจ็บปวดนะ อาจารย์หวังได้แต่คร่ำครวญ เขาหยิบเงินออกมาจากกระเป๋า 1,000 หยวน แล้วส่งให้คุณป้าไป ผมให้เงินคุณก่อนโอเคไหม คุณสามารถโอนเงินให้ผมได้ ถ้าไม่มีปัญหาอะไร คุณป้าหยิบเงินอย่างสงสัย แล้วเริ่มตรวจสอบดู ก่อนจะส่งให้หลินชิงหยิน อาจารย์ คุณลองตรวจดูสิ ว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่า แม้ว่าหลินชิงหยินจะไม่สามารถตรวจสอบเงินได้ แต่เธอรู้วิธีการดูความคิดของแต่ละบุคคลได้ หลินชิงหยินมองดูหน้าของอาจารย์หวังครู่หนึ่ง ก่อนจะรับเงินมาแล้วบอกว่าเงินนี้เป็นของจริง คุณป้าโอนเงินให้อาจารย์หวัง ก่อนจะดึงหลินชิงหยินไปที่ร่มเงาใต้ต้นไม้ใหญ่ ที่เป็นพื้นที่ของอาจารย์หวังทันที อีกทั้งยังดึงเก้าอี้2ตัวของเขามานั่งด้วย หลังจากที่เธอออกจากร้านหนังสือที่มีเครื่องปรับอากาศ หลินชิงหยินก็ยืนอยู่กลางแดดเป็นเวลานาน แม้จะไม่ได้ทำอะไรแต่หน้าของเธอก็แดง เธอนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม่ได้กังวลเกี่ยวกับการทำนายเลย เธอหยิบก้อนหินออกมาจากกระเป๋าแล้วโยนไปมั่วๆข้างๆตัวเธอและคุณป้า ด้านคุณป้าที่หลินชิงหยินรู้ความลับ30ปีของเธอ จึงไม่ได้สังเกตว่าเธอจะทำอะไรแม้แต่น้อย คุณป้าเอ่ยถามทันทีว่า อาจารย์ได้โปรดให้คำแนะนำแก่ฉันด้วย หลังจากโยนก้อนหินก้อนสุดท้ายออกไป ลมเย็นๆก็พัดโชยมาและความร้อนจากร่างกายของหลินชิงหยินก็ถูกขจัดไปทันที ให้ฉันเรียกคุณว่าอะไรดี คุณป้ารีบตอบกลับมาทันที นามสกุลของฉันคือเฉิน ชื่อเต็มของฉันคือเฉินหยานชุน และลูกสาวของฉันชื่อหลี่หมิงหมิง หลินชิงหยินพยักหน้า จากที่ฉันดูอักขระ8ตัวของลูกสาวคุณ พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของเธอไม่ได้แต่งงานกัน คุณกำลังมองหาพ่อหรือแม่ของเธอล่ะ ป้าเฉินตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจออกมา มองหาแม่ของเธอ หลินชิงหยินหลับตาลงและนึกถึงใบหน้าของหลี่หมิงหมิง แล้วกล่าวออกมาว่า ในวันเกิดปีที่30ของเธอ เธอมีโชคชะตาจะได้พบกับแม่ผู้ให้กำเนิดของเธอ ป้าเฉินลุกขึ้นยืนด้วยความตกใจ ขณะที่ปากของเธอสั่นด้วยความตื่นเต้น อาจารย์ ท่านพูดจริงๆใช่ไหม วันมะรืนนี้จะเป็นวันเกิดปีที่30ของลูกสาวฉัน อาจารย์หวังจำได้ว่าผู้หญิงในรูปเหมือนนักศึกษา เขาจึงถามออกมาอย่างไม่เชื่อว่า ลูกสาวของคุณอายุ30จริงๆหรอ เธอดูเหมือนนักศึกษาเท่านั้น ประโยคนี้ทำให้ความปรปักษ์ของป้าเฉินกับอาจารย์หวังสงบลง และเธออดไม่ได้ที่จะเอ่ยชมเขาด้วยท่าทางไม่เต็มใจ ถึงแม้คุณจะไม่มีทักษะการทำนายที่ดี แต่ปากของคุณสามารถเป็นนักพูดที่ดีได้ อนาคตหางานที่มั่นคง อย่าได้ไปหลอกลวงผู้คนอีกเลย อาจารย์หวังลูบจมูกของเขา แล้วพยายามพาเข้าเรื่องของหลี่หมิงหมิงอีกครั้ง ป้าเฉิน ผมไม่ใช่คนพูดเก่งอะไร คุณกำลังตามหาแม่ผู้ให้กำเนิดของลูกสาวคุณจริงๆน่ะหรอ ป้าเฉินที่ได้ยินอย่างนั้น เธอก็หดตัวเหมือนลูกบอลปล่อยลมทันที ลูกสาวของฉันไม่รู้เรื่องราวในชีวิตของเธอ เมื่อ30ปีที่แล้ว ลูกสาวที่แท้จริงของฉันเสียชีวิตไป เมื่ออายุได้3ขวบ เช่นเดียวกับพี่ชายของเธอ ตอนนั้นฉันเอาแต่นั่งร้องไห้ แม้จะผ่านมาครึ่งปี แต่ฉันก็ยังทำใจไม่ได้เลย ถ้าไม่มีตาเฒ่าที่ต้องดูแล ฉันคงไปกระโดดน้ำตายแล้ว แต่วันหนึ่งเมื่อตื่นมาตอนเช้า ฉันได้ยินเสียงเด็กร้องไห้อยู่ข้างนอก ตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นเพียงจินตนาการเท่านั้น แต่พอเปิดประตูออกไปก็พบกับเด็กทารกที่ถูกห่ออยู่ในผ้า พร้อมกับบันทึกวันเดือนปีเกิดของเธอเอง ป้าเฉินยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาแล้วกล่าวต่อว่า บ้านของฉันอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟและโรงพยาบาล แต่เราไม่รู้ว่าเป็นใครที่เอาเด็กมาวางไว้หน้าบ้าน เราจึงไปสถานีตำรวจเพื่อแจ้งความ หลังจากนั้นก็ทำเรื่องรับบุตรบุญธรรม ฉันและสามีสูญเสียลูกไปทั้งสองคน ดังนั้นหมิงหมิงจึงเป็นเหมือนของขวัญจากพระเจ้าสำหรับเรา เราดูแลเธออย่างดีเหมือนสมบัติล้ำค่าจนเธอเติบโต เมื่อนึกถึงลูกสาวที่แสนจะวิเศษ ป้าเฉินก็ยิ้มอย่างมีความสุขโดยไม่รู้ตัว ลูกสาวของฉันพยายามดิ้นรนไขว่คว้าความสำเร็จอยู่เสมอ ผลการสอบเข้ามหาวิทยาลัยจึงออกมาดี แต่พอพวกเราสองสามีภรรยา เธอจึงต้องอยู่ในเมืองชั้นหนึ่งนี้เท่านั้น โชคดีที่ไม่นานเธอก็พบกับลูกเขยของฉัน พวกเขารักกันมาก ต่อมาก็ให้กำเนิดลูกแฝดมังกรและหงส์คู่หนึ่ง เมื่อไม่นานมานี้ อาจารย์หวังจำได้ว่าหลินชิงหยินได้คำนวณเรื่องมังกรกับหงส์คู่นี้แล้ว เขามองไปที่หลินชิงหยินต่างออกไปจากเดิม นี่เขาได้พบปรมาจารย์ที่แท้จริงใช่ไหม แต่ว่าดูผู้เชี่ยวชาญท่านนี้จะเด็กเกินไปหรือเปล่านะ คุณป้า ถ้าคุณอยู่กับลูกสาวอย่างมีความสุข แล้วคุณจะตามหาแม่ผู้ให้กำเนิดของเธอไปทำไมกัน พ่อค้าหาบเร่ที่ยืนฟังอยู่ข้างๆ อดไม่ได้ที่จะถามออกมาและพูดต่อว่า ตามประสบการณ์ที่ดูละครโทรทัศน์มาหลายปี ไม่ว่าเพราะอะไร ถ้าเขาทิ้งลูกก็แสดงว่าพวกเขาไม่ต้องการเด็กแล้ว มันไม่ดีที่จะไปประตูบ้านของใครบางคน ไม่ว่าเพื่อขอเงินหรืออะไรก็ตาม พ่อแม่ประเภทนี้ปกติแล้วจะไม่ใช่คนที่สนใจลูกของตัวเอง ป้าเฉินถอนหายใจออกมา สีหน้าของเธอเศร้าสลดลง ในที่สุดความสามารถในการสังเกตของอาจารย์หวังก็มีประโยชน์ เมื่อเขาเห็นเหตุการณ์นี้ เขาก้าวไปข้างหน้าสองก้าว ก่อนจะนั่งยองๆข้างๆป้าเฉิน ป้า คุณยังปกปิดบางสิ่งอยู่ใช่ไหม ป้าเฉินยิ้มอย่างขมขื่นและจับที่คอของเธอ ผลการตรวจร่างกายของฉันออกมาเมื่อวานซืน ร่างกายของฉันมีปัญหา ฉันตั้งใจจะไปโรงพยาบาล หลังวันเกิดปีที่30ของลูกสาวผ่านพ้นไปแล้ว เธอถอนหายใจและดูอ้างว้างเล็กน้อย ฉันไม่ต้องการให้ลูกสาวขาดแม่ที่จะอยู่เคียงข้างเธอ ฉันแน่ใจว่าเธอจะไม่สามารถทนรับเรื่องนี้ได้แน่ๆ อาจารย์หวังและพ่อค้าหาบเร่หายใจเข้าลึกๆ พวกเขาสบตากันและไม่กล้าพูดอะไรออกมา เพราะกลัวว่าจะไปกระตุ้นป้าเฉินอีกครั้ง ทันใดนั้นหลินชิงหยินก็พูดว่า ใครบอกว่าคุณจะป่วยตาย ใบหน้าของคุณแสดงให้เห็นว่าคุณจะมีชีวิตที่ยืนยาวและไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ป้าเฉินคิดตามคำพูดของหลินชิงหยินไม่ทัน อาจารย์ คุณหมายความว่าอะไร คุณจะมีปัญหาเล็กน้อยในปีนี้ แต่ไม่ได้ร้ายแรงอะไร ยังมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ข้างหลัง หลินชิงหยินยืนขึ้นและดึงกระดาษแข็งออกจากกระเป๋าแล้วพูดว่า คุณเป็นลูกค้ารายแรกตั้งแต่ที่ฉันเริ่มทำธุรกิจ ดังนั้นฉันจะให้แผ่นภาพทำนายดวงแผ่นนี้กับคุณ ลาก่อน ป้าเฉินมองตามหลินชิงหยินที่กำลังเดินจากไปแล้วคว้าตัวอาจารย์หวังที่อยู่ใกล้ๆ อาจารย์หมายความว่ายังไง อาจารย์หวังย่อตัวลงและมองป้าเฉินอย่างมีความสุข อาจารย์หมายความว่า อาการเจ็บป่วยของคุณจะไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณ อย่าได้กังวลไปเลย ป้าเฉินยิ้มอย่างไม่อยากเชื่อ สิ่งที่อาจารย์พูดเป็นจริงใช่หรือไม่ ต้องเป็นเรื่องจริงอยู่แล้ว อาจารย์หวังยิ้มอยู่นานก่อนจะพูดต่อว่า ใช่แล้วป้า อาจารย์บอกว่าแม่ผู้ให้กำเนิดของลูกสาวคุณจะมาหา คุณต้องเตรียมตัวให้ดี ป้าเฉินตบไหล่อาจารย์หวัง อย่าคิดว่าทุกคนจะไม่ดี และอย่าคิดว่าฉันจะไร้ความสามารถ ถ้าเธอมาดีก็แล้วไป แต่ถ้าเธอคิดจะหาเงินจากลูกสาวของฉันแล้วก็ ฉันจะเอาไม้กวาดฟาดเธอกลับไปเอง ป้าเฉินพูดและหยิบเงิน300หยวนออกมาจากกระเป๋าและยัดไปที่มือของอาจารย์หวัง ฉันไม่รู้ว่าบาดแผลของคุณจะสาหัสหรือเปล่า เพื่อชดเชยค่ารักษาพยาบาล คุณไปที่โรงพยาบาลและฉีดยาป้องกันบาดทะยักไว้ด้วย ขอโทษด้วย ฉันผิดต่อคุณแล้ว อาจารย์หวังรับเงินอย่างมีความสุข ขอบคุณป้า หลังวันเกิดของลูกสาวคุณจบลง เราสามารถคุยกันถึงสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ป้าเฉินมองไปที่อาจารย์หวังด้วยสายตาไม่พอใจและดุเขาเล็กน้อย พูดมากจริงๆ วางใจได้เลย หากเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นจริงๆ ฉันจะเอาของขวัญไปขอบคุณอาจารย์ด้วยตัวเอง ป้าเฉินพูดจบก็หยิบกระเป๋าลุกขึ้น หันหลังเดินจากไปได้สองก้าว เธอเงยหน้ามองดวงอาทิตย์แล้วพูดว่า เมื่อกี้ยังเย็นอยู่เลย ทำไมจู่ๆก็ร้อนขึ้นกันนะ อาจารย์หวังใช้โอกาสนี้นั่งตรงที่ป้าเฉินนั่งเมื่อครู่ แล้วมองไปรอบๆ แล้วเอ่ยอย่างสงสัย ทำไมจู่ๆก็เย็นลงล่ะ ขอบคุณผู้แปลด้วยนะคะที่แปลนิยายสนุกๆมาให้เราได้อ่านกัน ทุกคนสามารถไปติดตามอ่านกันได้นะคะ เรื่องนี้สนุกมากๆ ไม่เน้นเรื่องความรักหนุ่มสาวเท่าไหร่นะ แต่ก็มีครบรสแน่นอนค่ะ ดูจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วถ้าอยากติดตามผลงานอื่นๆของเราในอนาคต ก็กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กิ้งกิ้ง